สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียร์ปากช่องนะคะ หญ้าชุดนี้ทางสวนตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเองเลยนะคะ อ่า เพิ่งตัดสดๆเลย เพื่อเตรียมจะส่ง ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นหญ้าที่นำไปปลูกเพื่อเลี้ยงสัตว์นะคะ ปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้ค่ะตัวนี้ สามารถให้สัตว์เลี้ยงได้ทั้งใบแล้วก็ลำของเขาได้เลยนะคะ ในช่วงอายุประมาณ สองสาม เดือนนะคะ ก็สามารถให้ตัวลำของหญ้าได้เนื่องจากว่าอายุประมาณนี้ต้นพันธุ์ก็ยังอ่อนอยู่นะคะ สามารถให้กินได้เลยทั้งลำต้นเลยสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้าไปปลูกเพื่อให้สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าปลูกเพื่อจำหน่าย ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือสนใจหญ้าสายพันธุ์อื่นๆนะคะ อย่างเช่นหญ้าเนเปีย นรกจักรพรรดิ หญ้าเนเปียท้ายเขื่อน ซุปเปอร์ลีฟ หรือว่าหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ก็สามารถสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือ ช่องทาง LINE นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอด LINE ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ